สองตายาย เกี่ยวหญ้าให้ควาย
เฮ็ดบอม
บ่
มันก็หลายแหลมมันสุก ต้นน้อยๆ
เฮ้ย สุกแล้ว
นี่ลองมา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาเก็บแตงโมนะคะ เราจะทำการเริ่มหาเก็บแตงโมแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนสั่งซื้อฟางมาแล้วค่ะ หกร้อยเลยนะคะ ฟางก็จะมาทำการหาเก็บไปค่ะ เพราะว่าแตงโมของฟางก็จะสองเดือนแล้วนะคะ ปีนี้ถือว่าสุกเร็วนะคะ เพราะว่าจะสองเดือนแล้วอะ ก็มีสุกแล้วค่ะ ขอเบิ่งมือก่อนสักนิดนึง โอ้ นี่มือใกล้แล้วค่ะ ถ้าฟังเสียงเหมือนสุกแล้วนะคะ ใส่จะล่มแล้วอะ ตรงนี้สุกแล้วค่ะ เด็ดเลย ขวดน้อยแล้ว อันนี้สุกจนใส่จะล่มแล้วเด้อค่ะนี่ สุกมากเลย อันนี้ยังบ่ทันได้สุกค่ะ แต่ว่าอีกบ่กี่มื้อค่ะ ได้ละหนึ่งลูกใหญ่ค่ะ ปาดแต่ว่าหนักค่ะ แบกบ่ไหว หนึ่งลูกของเราค่ะ เราจะเก็บไป เพราะว่า ยอดขายของมื้อนี้หกร้อยบาทค่ะ รอบแรกนะคะ ขอหาลูกที่สุกก่อนนะคะ ลูกลูกนี้ก็สุกแล้วอะค่ะ เพราะว่าเสียงสุกแล้วมือแห้งแล้วด้วยค่ะ นี่มือแห้งแบบนี้นะคะ แตงโมแดง แตงโมสุกค่ะ ขวนก็น้อยประมาณนี้ค่ะ ไปเลย หนัก หนักมากค่ะ หนักจริงอะ หนักบักคักหนึ่ง นี่ค่ะ สองตายายกำลังเกี่ยวหญ้า โอ้ มีแต่แตงขาวเด้อค่ะที่สุกก่อนหมู่ แตงดำบ่ทันได้ค่อยสุกปานใด อันนี้แตงสีเหลือง มือบ่ทันได้แห้งนะคะ แตงเหลืองลูกมันบ่ค่อยจะใหญ่ค่ะ เอาอีกแล้วนะ ดินพูนอีกแล้ว เส้นดิน ว้าว นี่ก็สุกแล้วค่ะ เสียงนี่นั่น แล้วก็มือก็แห้งแล้วด้วย ควรน้อยแล้ว ปิดค่ะ เดี๋ยวฟางจะต้องไปถามลูกค้าฟางก่อนว่าต้องการไซส์ใหญ่หรือไซส์น้อยค่ะ ถ้าต้องการไซส์ใหญ่ก็จะได้บ่หลายลูก แต่ถ้าเอาไซส์น้อยก็จะได้หลายลูก สุกแล้วค่ะ มือแห้งแล้ว คนน้อย เสียง เสียงแบบเนี้ยมันสุกมากเลยนะคะ แตกต่างกันค่ะ อันนี้บ่ทันได้สุก อันเนี้ย ต้นแห้งแล้วค่ะ เก็บเก็บ อาจจะเวียนหัวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวย่างเก็บย่างไปอยู่เนี่ยค่ะ เพราะว่าจะปิดไว้แล้วเฟิ่งค่อยมาย่างเก็บทีหลัง ก็จะลืมหม่องนะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยว่าจะเด็ดแล้วเอาไปวางไว้ อ้อ อันนี้ไก่ โอ้ เสียง <laughs> ไก่เส้นดินจะเจาะแล้วค่ะ ดินพูนละ ลูกนี้เน่าแล้วค่ะ เนี่ยเส้นดินมันเจาะค่ะนี่ แล้วเราบ่เจอมันก็จะพบปะกับการเน่าแบบนี้ค่ะ นี่ก็เน่าเหมือนกันค่ะ เน่าหลายเด้อค่ะ ปีนี้เส้นดินหาย หายแห้ง ขออนุญาต ตอนแรกฟางไม่ได้ตั้งใจจะเก็บ ฟางมาย่างสำรวจทุกมื้อนะคะ แต่คิดว่าอ้าวมื้อนี้คือสุกเร็วแท้มื้อวานฟางมาเบิ่งมือบ่ทันได้ค่อยแห้งปานใดเลย มามื้อเดียวมือแห้งไปหลายแล้วค่ะ ว้าว ว้าว เกือบไปแล้ว เกือบโดนเจาะไปแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว แต่ทันได้สุกค่ะ มือบ่ทันได้แห้ง การเคาะเสียงก็จะบ่ค่อยชัวร์ปานใดนะคะ ต้องเบิ่งมือด้วย นี่ อันนี้มือแตงโม เห็นบ่คะ มันยังเขียวๆอยู่เลย มันบ่ทันได้แดงนะคะ แต่มันชมพูแล้วค่ะ อันนี้ก็ยังค่ะ พยายามมุ่งหน้าหาลูกใหญ่ อืม โอ้ แต่เสียงตัวนี้เหมือนจะสุกแล้วค่ะ แต่ว่ามือบ่แห้ง หรือมันบ่ทัน อาจจะชมพูแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้แดง แต่ฟางว่าใกล้แล้ว น่าจะอีกสองสามมื้อ ได้แน่นอน แตงโมหลายค่ะ หลาย ยังค่ะ แต่ส่วนหลายที่เก็บแตงโมก็จะเบิ่งที่มือค่ะ ฟางก็บ่ค่อยได้เคาะเบิ่งปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็พอเข้าใจเสียงแตงโมค่ะว่าแบบใดสุกแบบใดบ่สุกนะคะ นี่ อันนี้สุกแล้วค่ะ มือแห้งแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้แห้งเต็มที่ แต่ว่าไอ้จะบอกว่ายังไงต้นเถาอะค่ะ มันแห้งไปแล้ว ก็ปิดได้เลยค่ะ เนี่ยบ่ทันได้แดง บ่ทันได้แบบแดงจัดมากค่ะ แต่ว่าถึงขั้นที่แบบเราสามารถเก็บแล้วก็เอาไปไว้สักมื้อสองมื้อได้ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบที่มือแห้งๆเลยแบบนี้ แนะนำว่าให้ปิดแล้วกินเลยนะคะ บ่ให้เอาไว้หลายมื้อค่ะ ไม่งั้นไส้ล่มค่ะ หลังจากการเก็บแตงโมผ่านไป งานใหม่ก็ต้องเก็บใหม่ที่รองแตงโมออกอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นนี้แบบลำต้นอะเหี่ยวเพราะว่าโรคราน้ำค้างลงค่ะ เหี่ยวไปแล้ว แต่ว่ามือยังบ่ทันได้แห้งค่ะ ขอเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าถามว่าเสียงเป็นตาสุกหรือยัง ใกล้แล้วค่ะ บ่นานหรอก เดี๋ยวฟางขอเก็บแตงโมก่อนนะคะ เพราะว่าฟางบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะคะ เพราะนั้นจะฟางหมุนกล้องเยอะเกินไปอาจจะวินหัว เดี๋ยวฟางเก็บเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวฟางให้เบิ่งอีกทีนึงนะคะว่ารอการเก็บแตงโมรอบแรกของฟางจะได้เยอะส่ำใดนะคะ ฟางก็จะพยายามย่างเบิ่งให้ทั่วๆแล้วก็หาเก็บลูกที่มือแห้งแล้วก็สุกนะคะ พอมีคนสั่งฟางแล้วค่ะ ฟางก็ขายค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฟางขอเก็บแตงโมก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที่ตอนที่ว่าฟางจะเก็บได้หลายส่ำใดนะคะ นี่ค่ะฟางก็เก็บได้ประมาณนี้ถุงหนึ่ง ในถุงนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณเจ็ด หกถึงเจ็ดลูกได้ค่ะ แล้วมีลูกนี้อีกลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็กองอยู่ตรงนั้นอีกกองหนึ่งค่ะ เบิ่งกันค่ะ เมื่อยหนักมาก นี่ค่ะ นี่ก็คือแตงโม สุกแล้วนะคะ แดงแล้วพร้อมกิน ม่วนฟังละ นี่ค่ะ ก็อีกถุงหนึ่ง ในถุงนี้ก็จะมีหลายลูกอยู่ค่ะ เดี๋ยวฟางก็จะไปคัดขนาด ใส่แต่ละใส่ฟางขายคนละราคานะคะ ฟางก็จะเอากลับบ้านก่อน แล้วก็เอาไปส่งคนที่สั่งนะคะ เอาฟางเมื่อย จึงได้เอาไปส่งคนที่สั่งค่ะ ลูกนี้ห้าบาทค่ะ ซื้อแตงโมน้ำฟางมาค่ะห้าบาท ลูกนี้ยี่สิบค่ะ ไปซื้อน้ำเพิ่น เพิ่นขายอยู่ที่สามสิบบาทเลยนะคะ ใส่นี่ แต่ฟางสิขายถูกจักหน่อย ถูกจักหน่อย บ่ได้ถูกมากเกินไปนะคะ ปีนี้ฟางเมื่อยสักนิดนึง นี่นะคะเก็บแตงโมรอบแรกของฟางนะคะก็จะได้ประมาณนี้ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บแตงโมนิดๆน้อยๆรอบแรกก่อนนะคะไว้เดี๋ยวฟางจะพามาเก็บเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวข้างหน้าจะเอาขาตั้งกล้องมาด้วยค่ะส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ซ้ำนี้ก่อนนะคะไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ